สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Dasdydong ด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับเกม Palworld ค่ะ กับคลิปนี้นะคะแดก็จะมาบอกวิธีการหาสำหรับตัว Ancient ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของแรนะคะ สามารถนำไป craft พวกปืนที่เราใช้นะคะ หรือว่าจะเป็นเกราะต่างๆ นั่นเองนะคะ วิธีการหา Ancient นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะ drop จากบอสนั่นเองนะคะ เราสามารถคลิกมาเช็คใน map ได้เลยนะคะสำหรับบอสว่ามีอยู่ตรงไหนจุดไหนบ้างนะคะ อย่างเช่นตรงนี้เลยนะคะ มันจะขึ้นเป็นรูปวงกลม แล้วก็เป็นรูปมอนให้เราเห็นแบบนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถเดินทางไปตีกันได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลองไปตีเจ้าคิงอาปาก้ากันดูนะคะ ว่าจะ drop ด้วยกันกี่เศษนะคะ นอกจากบอสภาคสนามที่เราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะ drop จากมอน lucky มอนนะคะ ก็คือมันจะเป็น monster เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นตัวใหญ่ๆกว่าเพื่อนหน่อย แล้วก็จะมีแสงลำตัว แล้วก็จะมีเสียงเพลงวิงวับวิงวับตัวนั้นเนี่ยก็ drop เช่นกันเลยค่ะ ส่วนบอสภาคสนามนะคะ มันก็จะเจอทั้งข้างนอกเลย ก็จะมีแบบให้กดเข้าไปใน dungeon นะคะ ในนั้นเนี่ยก็ drop เช่นกันเลยค่ะ โอ้โห นอนไม่ยอมเข้า โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ นี่ก็จะได้ Ancient มาสามอันนั่นเองนะคะ